สวัสดีค่ะ เขียวผู้มีแขกทุกท่าน
เอ้ย
เอ้ย บ้า ขอเชิญพับกบ
เอ้ยพบกับ
พบกับมัวแอนทูดมูด
เอ้ย
มูดแอนทู
เอ้ยถูกแล้ว
เออ ใช่ค่ะ วันนี้มิ่งนะคะจาก เจ วาย เอ็ม Interior จะพามาดูบ้านค่ะ ที่เรา renovate แต่ว่าเรา renovate แค่ส่วนเดียวค่ะ ก็คือปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานให้ตอบโจทย์กับที่ลูกค้าอยากได้นะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันเลย เพราะว่าตอนนี้ก็คือฝนโปรยปลายมากแม้ว่าแดดจะเปรี้ยงสุดๆ เดี๋ยวไปตามไปดูกันเลยค่ะ นี่จะมีแวะดูนี้นิดนึงก็คือสวนนะคะ ตรงนี้ลูกค้าก็คือปรับเปลี่ยนพื้นที่ landscape ด้านหน้า ให้แบบว่ามองจากภายในห้องออกมาแล้วมันดูสวยงามตายิ่งขึ้น เดี๋ยวเราพาไปดูในห้องกันเลยค่ะ ก็คือตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าห้องที่เรา renovate กันแล้วนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ เราก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ด้วย อย่างแรกเลยคือประตูทางเข้าเนี่ยตอนของเก่า เดี๋ยวเราขึ้น insert ให้ดูเนาะ มันจะเป็นประตูบานไม้บานเลื่อนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันค่อนข้างเก่าแล้วผุพัง แล้วก็เวลาเลื่อนลำบากนิดนึง เพราะว่าเริ่มแบบชำรุดเนาะตกร่องกับข้างบนตรงนี้ก็คือ ซ่อมแซมใหม่ทาสีใหม่ให้ดูสวยงามแล้วก็น่าใช้งานมากขึ้น แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นบานอลูมิเนียมค่ะ สีเทาซาฮาราแบบว่าปรื๊ดลื่นปรื๊ดเดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ ทาดา นี่นะคะก็คือเริ่มจากโจทย์ของลูกค้าก่อนเลยค่ะ โจทย์ของลูกค้าเนี่ยแกอยากปรับพื้นที่เก่าบริเวณนี้ของเดิมเนี่ยจะมีฟังก์ชันแค่เป็น living กับ pantry นะคะ แล้วก็สภาพเนี่ยค่อนข้างแบบว่าเป็นบ้านไม้เก่าค่ะ แล้วก็โจทย์ใหม่เนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยอยากย้ายจากเดิมที่แกนอนอยู่ด้านบนเนี่ยแกอยากปรับเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นเหมือนคอนโดสตูดิโอ type เลยค่ะ ก็มีทั้งส่วนนอนนั่งเล่น แล้วก็ pantry แล้วก็รวมถึงห้องน้ำเนี่ยเราก็ renovate ใหม่เช่นกัน เดี๋ยวยังไงพาไปดูข้างในไหมเข้าไปอีกหน่อยเนาะ ก็คือตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของส่วนนอนค่ะ เราทำเราทำผนังตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วก็คือก่อนหน้านี้มันจะมีหน้าต่างอยู่หนึ่งชุด แล้วเราก็ปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันรับกับเป็นผนังตกแต่งหัวเตียงเนาะ โดยที่ด้านหลังที่ทุกคนเห็นนะหน้าต่างชุดหนึ่งตรงนี้เรายังคงไว้ให้ยังเป็นช่องแสงอยู่ค่ะ แล้วก็พื้นเนี่ยค่ะเราเปลี่ยนเลยจากเดิมเนี่ยจะเป็นพื้นไม้ปาเก้เนาะเปลี่ยนเป็นกระเบื้องสีขาวก็คือให้ตรง mood and tone ของลูกค้าที่สุดนะคะ แล้วก็ดูแลทำความสะอาดง่าย ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ ของเดิมเนี่ยขวามือมิ่งเนี่ยตรงนี้จะเป็น pantry เก่า แล้วก็จะมีช่องแสงเนี่ยอยู่ด้านบนข้างหลังตรงนี้ทั้งหมด จะบอกว่าเรา ปิดเข้าไปเลยแล้วรับช่องแสงจากแค่ด้านหน้ากับด้านข้างเนี่ยพอแล้ว แล้วตรงนี้เราก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นผนังทึบเพื่อที่จะได้เป็นฟังก์ชันเต็มๆค่ะ อย่างตอนนี้ขวามือกลายเป็นตัว walk-in closet และก็คือเป็นตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของทั้งหมด ส่วนตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ island นะคะ จะมีแบบลิ้นชักให้เก็บของได้ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็น pantry ใหม่เลย ก็จะเป็นแค่มีแค่ซิงค์ไมโครเวฟแล้วก็เครื่องชงกาแฟค่ะ จะไม่มีเตา induction หรือว่าเตาแก๊สนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะมีครัวอยู่ฝั่งโน้นอีกที่หนึ่งค่ะ ส่วนที่เป็น top ใช้งานหนักๆนะเราก็จะใช้เป็นหินเทียมสีขาวค่ะ ก็ให้ลูกค้าน่ะดูแลง่ายเช็ดถูง่ายเนาะ ส่วนด้านหลังที่เป็น backing สำหรับโชว์ เพราะว่าเวลาเรามองเข้ามาเราจะเห็นส่วนนี้ก่อนเลยเนาะ เราก็จะใช้เป็นหินอ่อนค่ะ ก็ลวดลายมันก็จะมีแบบลายแร่สีเทาจางๆนะคะ ก็ดูแล้วก็สะอาดตาดีค่ะ มาดูมุมนี้กันบ้างค่ะ มุมนี้ตอนนี้ก็คือกลายเป็นแบบเลสยาวๆ เหมือนเป็นโต๊ะเนาะให้ลูกค้าใช้ทั้งเก็บของได้ นั่งทำงานได้ บางทีนั่งทำงานกุ๊กกิ๊ก แล้วก็ติดทีวีขนาดใหญ่ไว้ก็คือทีวีเนี้ยค่ะ มันสามารถดูได้ทั้งจากตรง living แล้วก็นอนดูก็ได้เหมือนกัน โดยที่เมื่อก่อนนะคะ ตรงเนี้ยก่อนที่ทุกคนจะเห็นเป็นผนังตกแต่งสวยๆอ่ะ มันเคยเป็นแบบว่าผนังครึ่งครึ่งสามเหลี่ยม ก็คือครึ่งล่างอ่ะเป็นทึบๆ แล้วก็ครึ่งบนอ่ะเป็นช่องแสง แต่ว่าเป็นช่องแสงที่ค่อนข้างมืดอยู่ค่ะ เพราะว่ามองเข้าไปอ่ะเราจะเห็นเป็นโถงบันไดสำหรับขึ้นชั้นสองเนาะ ตอนนี้ก็คือปรับเปลี่ยนหน้าตาไปเลย รวมถึงมีประตูอยู่ข้างหลังมิ่งด้วยตรงนั้น จะเป็นประตูที่เราเปลี่ยนบานใหม่ค่ะ ของเดิมก็เป็นบานไม้ที่บอกว่ามันชำรุดแล้วเหมือนกันเนาะ เพื่อเชื่อมกับตัวบ้านเก่า เป็นทางเดินไป แต่ว่าเราไม่ได้เปิดให้ดูนะ ดูแค่นี้พอ อย่างที่นี่นะคะ ถ้าทุกคนเห็นนะเราจะใช้คิ้วที่เป็น double layer ค่ะ ก็จะมีคิ้วใหญ่อยู่ด้านนอกเนาะ แล้วก็มีคิ้วเล็กอยู่ด้านใน เพื่อเพิ่มมิติของดีไซน์เนี่ยให้มันดูแบบมีลูกเล่นมากขึ้น รวมถึงสีเนี่ยค่ะ ตรงส่วนที่มันเป็นผนังที่เป็นคิ้วเนี่ย เราจะใช้สีพ่น เลือกไม่ได้ขาวมากแบบมีความติด off-white นิดๆ มันจะได้ดูแล้วไม่แบบดูขาวโบ๊ะเกินไปเนาะ ส่วนตู้ต่างๆเนี่ยค่ะ ก็ใช้เป็นลามิเนต มีสีขาวกับสีเป็นติดแบบเบจหน่อยนะคะ ก็จะสร้างมิติของห้องได้ค่ะ รวมถึงข้างหลังเนี้ยที่ทุกคนเห็นเหมือนเป็นผนังจริงๆคือเป็นบานเลื่อนนะคะ เราอะทำเลื่อนเข้าไปอยู่ให้มันเก็บเข้าข้างตัว ตู้ walk-in closet ของเราค่ะ แล้วก็จะมีโถงเล็กๆบริเวณนี้ที่จะเป็นโถงสำหรับเชื่อมระหว่างบ้านส่วนนี้นะคะ กับส่วนของบ้านเก่าค่ะ ตรงนี้เราก็จะมีบานประตูที่เราใช้ของเก่าเนาะ แต่ว่าเราทำสีใหม่ลูกค้าก็เหมือนได้ประตูบานใหม่เลยค่ะ ตรงนี้เป็นในส่วนของห้องเก็บของ ส่วนงานระบบตรงนี้ก็คือเราเปลี่ยนตัวตู้เบเกอร์ใหม่นะคะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมัน ค่อนข้างเก่าแล้ว เปลี่ยนไปเลยดีกว่าอุ่นใจ ส่วนด้านนี้ค่ะจะเป็นห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำมาเราก็ renovate ใหม่หมดเลย ก็ refinishing ใหม่ เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ คือเปลี่ยนตำแหน่ง shower ด้วยค่ะ ห้องน้ำนะคะก็คือเราทำจาก finishing เนี่ยค่ะ ที่เห็นกระเบื้องทั้งหมดเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่หมดเลย โดยที่โครงสร้างหลักๆนะคะ พวกท่อพวกอะไรเนี่ยมันยังดีอยู่ เราเลยเก็บของเก่าไว้ใช้นะคะ จะมีแค่พวกแบบว่าอุปกรณ์พวก sink shower หรือว่าตัวสุขภัณฑ์โถเนี่ยค่ะ เราเปลี่ยนใหม่ค่ะ ใช้ตำแหน่งเดิม แต่ต้องแจ้งนิดนึงว่า shower เราอะสลับซ้ายขวาเนาะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าฟังก์ชันเนี่ยเอา shower มาอยู่ข้างซ้ายเนี่ยลูกค้าจะใช้งานได้ดีกว่า คือที่ทำได้เพราะว่าเดิมทีมันจะมีก๊อกสำหรับล้างเท้าบริเวณนี้อยู่ ก็เลยทำให้ shower เนี่ยจะเป็นอย่างเดียวที่เราเปลี่ยนตำแหน่งได้นะคะ แล้วก็มีการทำช่องสำหรับวางพวกสบู่แชมพูต่างๆค่ะ แล้วก็ทำตู้บิวขึ้นมาใหม่ที่เป็นตู้กระจกสำหรับให้ลูกค้าเก็บของได้ด้วย ตอนนี้ก็คือลูกค้าก็จะมาใช้เป็นส่วนนี้เป็นหลักเลยค่ะ ช่องแสงหน้าต่างเนี่ยเราก็ยังใช้ช่องแสงเดิมนะคะ ฝ้าตอนนี้ก็ทำใหม่ด้วยค่ะ มีการซ่อนไฟอะไรให้ดูสวยงามมากขึ้น เพราะว่าลูกค้าย้ายจากข้างบนมาอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย ก็จะได้อยู่สบายมากขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามานั่งอยู่ตรงมุม living นะคะ นั่งสบายมาก เห็นวิวต้นไม้ด้านหลังด้วย ของเก่าก็คือจะไม่มีเลยค่ะ มองออกไปเป็นแบบกำแพง <laughs> แล้วก็จริงๆอ่ะจะบอกว่าตอนที่เราออกแบบห้องห้องนี้นะคะ ก็สนุกมากเลย เพราะว่าลูกค้าจะมี mood ให้ที่ชัดเจนเลยค่ะว่าแจ้งมาเลยว่าแกอยากได้เป็น modern luxury เนาะ ก็คือเป็นแบบ modern คลาสสิก แล้วก็เน้นสีขาวสว่างตาเป็นหลักค่ะ ขาวครีมเบจอะไรอย่างนี้แกจะแบบชอบมาก ก็คือคุณป๊อปนะคะ ลูกค้าเราเป็นลูกค้าที่น่ารักมากค่ะ แกมีรสนิยมแล้วก็มีสไตล์ที่ชัดเจนอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ prop วันนี้จริงๆอ่ะมิ่งอ่ะแบกมาเยอะมากเลยอยากจะเอามาแต่ง แต่ว่าพอเปิดเข้ามาแล้วชื่นใจค่ะ ก็คือเป็นของที่ลูกค้าคุณป๊อปเนี่ยแต่งไว้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ชอบมากจริงๆ ก็ถ้าใครชอบนะคะ บ้านแบบนี้หรือว่าชอบคลิปที่มิ่งแล้วก็ Mood and Tour กับทีม เจ เอ เอ็น เนี่ยพามาดูนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าเนี่ยอย่างที่นี่เนี่ยนะอาจจะแบบคอมเมนต์มาถามก็ได้ว่าเฮ้ยคุณป๊อปแกซื้อ prop จากไหนหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวมิ่งจะไปหาคำตอบมาบอกให้ค่ะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ